มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นมีสถานีวิทยุฝึกปฏิบัติเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยในขณะนั้นต้องมีห้องฝึกปฏิบัติเพื่อทำให้นักศึกษาที่มาเรียนด้านสื่อสารมวลชนนั้นฝึกสำหรับเพิ่มความเชี่ยวชาญนอกเหนือจากการฝึกปฏิบัตินักศึกษาแล้วเนี่ยยังพยายามรับใช้ชุมชนอย่างเต็มที่เต็มกำลัง การตั้งสถานีวิทยุในสมัยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ากฎหมายมันไม่ได้เอื้ออำนวยเลยกฎหมายวิทยุกระจายเสียงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยระบุว่าคลื่นความถี่เนี่ยเป็นของรัฐมีไว้สำหรับเพื่อที่จะให้หน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมใช้เพื่อความมั่นคงเป็นหลักหรือหน่วยงานอื่นที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะเช่นกรมประชาสัมพันธ์แต่ด้วยความมีวิสัยทัศน์ของผู้บริหารพอตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปั๊บเนี่ยมีภาควิชาการสื่อสารมวลชนท่านก็เล็งเห็นแล้วว่าต้องมีห้องฝึกปฏิบัติเพื่อทำให้นักศึกษาที่มาเรียนด้านสื่อสารมวลชนนั้นฝึกสำหรับเพิ่มความเชี่ยวชาญเพิ่มความชำนาญทำให้จบออกไปแล้วเนี่ยเป็นบัณฑิตที่รู้จริงปฏิบัติได้รับใช้สังคมได้ในที่สุดก็คือมีการเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ปีถัดมาเลยนะคะ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อที่จะรับรองว่าสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชนนั้นเนี่ยได้รับการยกเว้นตามกฎหมายซึ่งทำให้ภาควิชาการสื่อสารมวลชนซึ่งขณะนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีสถานี ที่เป็นคลื่น หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ในระบบ สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ซึ่งนับว่าเท่มากเพราะว่าการที่จะมีวิทยุในระบบ เอฟ เอ็ม นั้นยากส่วนใหญ่ที่ได้คือ เอ เอ็ม ที่สำคัญที่สุดก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นมีสถานีวิทยุฝึกปฏิบัติเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยในขณะนั้นต้องยกคุณความดีให้ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดรหม่อมหลวงตุ้ยชุมสายแล้วก็ท่านอาจารย์เจริญพันธ์ชุมสายณอยุธยาท่านอาจารย์หม่อมหลวงตุ้ยท่านเป็นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ท่านแรกท่านอาจารย์เจริญพันธ์เนี่ยเป็นหัวหน้าภาควิชาการสื่อสารมวลชนท่านแรกทั้งสองท่านเห็นตรงกันนะคะว่าควรต้องมีสถานีวิทยุอาจารย์เนี่ยท่านทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอนอย่างยิ่งทั้งในเรื่องของ การจัดทำรายการ จริยธรรมวิชาชีพ แล้วก็สอนเรื่องกติกามารยาทในการจัดรายการ แล้วก็เฝ้าดูนักศึกษาอย่างใกล้ชิด บัณฑิตรุ่นแรกนะคะจำนวนหนึ่งก็ได้ทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาการสื่อสารมวลชนเลย เช่นท่านอาจารย์ยุพาสุภากุล ท่านอาจารย์จงจิตศรีพันธ์ ท่านอาจารย์พัชรินทร์จันทนานุวัฒน์กุล ท่านอาจารย์มานวิกาตันติสุกฤต อันนี้ต้องถือว่าท่านเป็นรุ่นสองรุ่นแรกนะคะ รหัส ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์แปด ที่อยากจะเอ่ยถึงก็คือบัณฑิตที่จบออกไปแล้วก็ไปทำงาน สร้างชื่อเสียง มีคุณูปการต่อสังคม คุณสันสนีสมานวรวงศ์ ถ้าอายุ สี่สิบห้าสิบ อัพ จะจำได้ว่าท่านเนี่ยเริ่มต้นเป็นนักข่าวที่อสมท แล้วท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลย จากการที่พากย์เป็นเสียงโนบิตะจากการ์ตูนโดราเอมอน คุณสุภาพคลี่ขจาย ท่านจบไปนี่ท่านทำงานเป็นนักข่าวทางสื่อสิ่งพิมพ์ก่อน พอมีสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์ ท่านก็ผันตัวเองมาเป็นนักข่าวของสื่อทางวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ได้ คุณธีรพงษ์โสดาศรี อันนี้จากการเป็นนักจัดรายการภาคอีสาน แต่ท่านก็รับราชการก้าวหน้าจนตำแหน่งสุดท้ายของท่านคืออธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ดรสุทธศรีวงศ์สมาน ท่านก็ทำงานโดดเด่น ตำแหน่งสุดท้ายของท่านก็คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พลอากาศเอกมณฑลสัชชุกร ผลงานโดดเด่นเป็นโฆษกของกองทัพอากาศ แต่ชื่อทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เอ่ยนามมาอยากจะบอกว่าเกิดจากคุณูปการที่ท่านผู้บริหารและคณาจารย์ได้สร้างพื้นฐานการศึกษาที่มั่นคงแข็งแรง เปิดโอกาสนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติกับของจริงนะคะ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจมั่นใจออกไปทำงานแล้วก็เป็นที่ยอมรับนับถือของสังคม ความตอนหนึ่งที่อยู่ในคำกล่าวรายงานของคณะมนุษยศาสตร์ ตอนที่เปิดสถานีวิทยุอย่างเป็นทางการ ก็ระบุว่าเพื่อให้สถานีนี้ได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมภาคเหนืออย่างเต็มกำลัง ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชนทำมาตลอด บางรายการเนี่ยสร้างขึ้นมาสำหรับคนฟังทางเหนือโดยเฉพาะเลย นอกจากนี้เราก็ยังมีการเชิญนักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายคณะหลากหลายหน่วยงานมาร่วมจัดรายการ แล้วก็ยังมีการให้เวลากับภาคประชาสังคมที่มาช่วยนำเสนอประเด็นเฉพาะที่เราอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจนั้นต้องการรับฟังนะคะ อย่างเช่นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มหมอเมือง กลุ่มเกษตรอินทรีย์ อันนี้เราก็จะจัดสรรเวลาให้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพยายามของมหาวิทยาลัยในการที่จะใช้สื่อที่มหาวิทยาลัยมีอยู่ นอกเหนือจากการฝึกปฏิบัตินักศึกษาแล้วเนี่ยยังพยายามรับใช้ชุมชนอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งอันนี้ก็เชื่อมั่นว่าผู้บริหารยุคต่อไปทั้งผู้บริหารมหาวิทยาลัย แล้วก็ผู้บริหารของคณะการสื่อสารมวลชนเองก็คงจะยึดมั่น นะคะที่จะเดินตามรอยของผู้บริหารยุคก่อตั้งนะคะที่ไม่หลงลืมหน้าที่ที่เป็นจุดกำเนิดของสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชนค่ะ